สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำน้ำยาล้างจานกัน เป็นสูตรมะกรูด มะกรูดเยอะไม่รู้จะทำอะไรดี ลองมาทำน้ำยาล้างจานนะคะ ทำง่าย หอม ประหยัด มะกรูด นอกจากทำน้ำยาล้างจานแล้ว ยังทำประโยชน์ได้อีกหลายอย่าง ทำแชมพู ทำน้ำยาอเนกประสงค์ ไล่แมลง วันนี้เรามาทำน้ำยาล้างจานกันก่อน วันนี้เราใช้มะกรูดทั้งลูกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่หรือว่ามีตำหนินิดๆหน่อยๆแบบนี้ใช้ได้หมดเลย นำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อน ถ้าเป็นมะกรูดที่เราปลูกเองแบบนี้ก็ไม่ต้องล้างเยอะล้างแค่สองสามน้ำเพราะเราไม่ใช้สารเคมี แล้วก็ใช้แปรงขัดเบาๆส่วนที่ขรุขระจะได้สะอาดสะอาด ผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาหั่น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ วันนี้ใช้มะกรูดก็ประมาณ สามสิบ ลูก แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครทำใช้เองไม่ต้องทำเยอะนะคะ ห้าลูกสิบลูกนี่ก็ทำได้แล้ว แต่ถ้าใช้เยอะๆ เวลาเรานำไปทำน้ำยาเขาก็จะมีกลิ่นหอมมาก วันนี้ทำเยอะหน่อย สามสิบ ลูกก็จะทำใช้เองแล้วก็ทำแจกเพื่อนบ้านด้วย พอหั่นเสร็จก็นำมาใส่หม้อ เตรียมต้มได้เลยค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะคะ ปริมาณน้ำนี่ไม่ตายตัว จำนวนที่ใส่นี่ก็ใส่ท่วมมะกรูด ใส่น้ำเสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อ ต้มน้ำจนเดือดแบบนี้ก็รีบเปิดฝาหม้อนะคะ เดี๋ยวจะล้น คนให้เข้ากัน คนจากข้างล่างขึ้นข้างบนจะได้ทั่วถึง อืม หอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่นมะกรูด พอคนเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เดือดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง พอเดือดขึ้นมาก็ปิดเตาแก๊สได้เลย นำฝาหม้อมาปิดไว้ก่อนนะคะ ปิดให้สนิทเลย แล้วก็พักไว้ให้น้ำมะกรูดเขาเย็นตัวก่อน พอน้ำมะกรูดเย็นตัวดีแล้วก็มาเปิดฝาหม้อ เราจะนำไปกรองกันนะคะ ใช้กระชอนตาถี่ แล้วก็เทน้ำมะกรูดลงไป ใครจะใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้ เราใช้มะกรูดทั้งลูกเลยไม่ทิ้งใช้ได้ทุกส่วนเลยนะคะ นำมาต้มแล้วก็นำน้ำที่ต้มเนี่ยไปทำน้ำยาล้างจาน แล้วก็ส่วนที่เป็นเนื้อเราก็นำไปปั่นทำแชมพูยาสระผมได้ ส่วนเนื้อที่เราปั่นเสร็จก็ไปใส่น้ำแล้วก็นำไปต้ม เนื้อที่ปั่นแล้วก็ยังมีความเข้มข้นอยู่ เอาไปทำน้ำยาล้างจานได้อีก หรือว่าใครจะไปทำน้ำยาถูในห้องน้ำถูพื้น หรือจะเอาน้ำมะกรูดเนี่ยไปฉีดพ่นไล่แมลงก็ได้ ใช้ได้หมดเลยนะคะ น้ำมะกรูดที่เรากรองเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็นำไปกรองอีกสัก หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ น้ำมะกรูดเสร็จแล้วใครจะใช้แบบนี้ไปล้างจานเลยก็ได้นะคะ เวลาล้างก็จะไม่มีฟอง แต่ถ้าใครติดฟองให้ใช้วิธีนี้เลย ใช้เป็น เอ็น เจ็ดสิบ แล้วก็ผงข้นหรือว่าเกลือแกง จะสั่งแค่ เอ็น เจ็ดสิบ อย่างเดียวก็ได้ แล้วก็ใช้เกลือแกงของที่เราทำแกงเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่สารกันเสียเพื่อป้องกันตัวน้ำยาจะเสียเร็ว เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูแค่ปริมาณน้ำยาประมาณ สิบ ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำมะกรูด สี่ร้อย มิลลิลิตร ปริมาณน้ำมะกรูดกับ เอ็น เจ็ดสิบ นี่กะปริมาณเองได้เลยนะคะ ถ้า เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่ง กิโลกรัม น้ำมะกรูดหรือว่าผสมน้ำเปล่าก็ได้ ในปริมาณ สิบ ลิตร หรือว่าจะน้อยกว่า สิบ ลิตร ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบความเข้มข้นแค่ไหน ถ้าชอบความเข้มข้นหนืดเยอะๆก็ลดปริมาณน้ำมะกรูดลง พอใส่ เอ็น เจ็ดสิบ ในอ่างผสมแล้วก็ใส่เกลือแกงหรือว่าผงข้นลงไป คนให้เข้ากัน คนให้เป็นเนื้อครีมสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ตีให้เนื้อครีม เอ็น เจ็ดสิบ จากใสๆให้เป็นขุ่นครีมสีขาวๆแบบนี้ ค่อยๆทยอยเติมน้ำเปล่าหรือว่าเติมน้ำมะกรูดลงไป ทยอยใส่แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ถ้าใส่น้ำตีกับ เอ็น เจ็ดสิบ หรือว่าน้ำมะกรูดกับ เอ็น เจ็ดสิบ เลยก็จะทำให้ตีเนื้อครีมยาก พอตีผสมให้ได้เป็นเนื้อครีมแบบนี้เนียนๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำมะกรูดอย่างเดียวหรือว่าผสมกับน้ำเปล่า ตีผสมรวมกันก็ได้ ปริมาณน้ำมะกรูดนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจของเราเลยนะคะ ค่อยๆทยอยใส่แล้วก็คนตีไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูความเข้มข้นว่าเราชอบความเข้มข้นแค่ไหน ถ้าใครขี้เกียจผสมไม่อยากผสมก็ใช้น้ำมะกรูดล้างจานอย่างเดียวก็ได้ แค่นั้นก็สะอาดแล้วค่ะ แต่ถ้าใครติดฟองก็ลองทำวิธีนี้ไปใช้ดู พอตีผสมได้เรียบร้อยแล้วก็ลองเช็คความหนืดข้นของน้ำยาดูนะคะ เนี่ยถ้าหนืดข้นเกินไปก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำมะกรูด ใส่แล้วก็ตีคนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย พอตีคนผสมได้เข้ากันดีแล้วก็เช็คความหนืดข้น ถ้าหนืดข้นพอที่เราชอบแล้วก็ใส่สารกันเสีย น้ำยาจะได้อยู่ได้หลายเดือน ที่ทำนี่ก็ประมาณ สองเดือนนี่ก็หมดแล้วค่ะ ทำครั้งหนึ่งก็ประมาณ สิบ ลิตร แจกเพื่อนบ้านด้วยใช้เองด้วย ก็เติมสีผสมอาหาร สีน้ำยาจะได้แตกต่างจากน้ำยาอื่นนะคะ คนผสมแบบนี้เลย คนผสมให้เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกัน สีนี่แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ถ้าใครใส่สีที่เป็นผงก็แนะนำให้ผสมกับน้ำ ตีสีให้เข้ากับน้ำให้เป็นเนื้อเดียวกับน้ำก่อน แล้วก็ค่อยๆมาเทใส่ เสร็จแล้วก็นำฝามาปิดพักไว้ ให้ฟองเขายุบตัวก่อนนะคะ ค่อยมากรอกใส่ขวด ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็มาเปิดฝาดูก็จะได้ฟองยังไม่ยุบตัวดีเท่าไหร่นะคะ ปิดฝาพักไว้อีก ที่ปิดฝาพักไว้นี่ก็ประมาณหกชั่วโมง พอมาเปิดดูก็ไม่มีฟองเลยนะคะ ก็จะได้แล้วน้ำยาใสๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็เตรียมกรอกใส่ขวดได้นะคะ ขวดจะใช้เป็นขวดอะไรก็ได้นำไปล้างน้ำทำความสะอาดก่อน ขวดกินน้ำหรือว่าขวดปั๊มแบบนี้ ขวดสบู่ ขวดยาสระผม ก็นำไปล้างน้ำก่อนนะคะ ถ้าเป็นขวดแชมพูหรือว่ายาสระผมมีฉลากแบบนี้ก็แกะออกด้วย แล้วก็เขียนว่าน้ำยาล้างจาน เดี๋ยวจะหยิบไปใช้ผิดวิธี เสร็จเรียบร้อยก็นำมากรอกใส่ขวด กลิ่นมะกรูดเขาจะหอม สำหรับคนที่ปลูกมะนาวมะกรูดไว้ใช้เองนะคะ เหลือใช้เยอะๆไม่รู้จะทำอะไรดีก็ลองมาทำน้ำยาล้างจาน แต่ถ้าสำหรับคนที่ซื้อก็ซื้อในช่วงที่มะกรูดมะนาวกำลังถูกๆ แล้วนำมาทำก็จะประหยัดได้เยอะเลย ก็ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากเลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ